สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกดัมซิงครับผม ตอนนี้ยังอยู่ห้องครับ ยังไม่ได้ไปไหนนะทุกคน อากาศหนาวมาก ตอนนี้ผู้ติดตามช่องหลักเราก็หมื่นแปดแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ นี่นี่นี่มีคอมเมนต์นะครับ ไหนวะ นี่นี่มันมาอีกแล้ว พี่น้อง นี่นี่นี่มาอีกแล้ว แป๊บนึงนะ นี่ อะไรเนี่ย คุณบริวพระนครนะครับ เออไม่มีความคิดเห็นโดนลบไปแล้วครับ นี่ครับบอกว่าปลิงตัวนี้เกาะทีมงานดีจริงๆไม่มีปัญญาหาถ่ายทีมงานอื่นบ้างเหรอไอ้ปิงอะไรนี่แหละผมอ่านไปกี้ครับไปกี้ยังกดดูได้นะ เออแล้วผมจะบอกว่าทำไมล่ะครับ คุณว่างจัดเหรอฮะคอยมาด่าคนนู้นด่าคนนี้นะ อืมเนี่ยบิวพระนครคอมเมนต์ไม่อยู่ละเมื่อกี้ยังอยู่นะ อืมเอ่อทีมงานอื่นไม่เอ้ยปัญญาเอ้ยไม่มีปัญญาถ่ายทีมอื่นบ้างหรอ ไอ้ปลิงนี่ตรงนี้มันเขียนว่าไอ้ปิงนะตรงเนี้ยเออทำไมเหรออืมคุณว่างจัดเลยมันต้องเอ่อคอมเมนต์ด่าคนนู้นด่าคนนี้เหรอครับอืมผมก็ไม่อยากจะทำคลิปแบบนี้หรอกนะเนาะแต่มันก็หลายคลิปมากนะครับตอนนี้คอมเมนต์ไม่อยู่แล้วครับคอมเมนต์หายไปแล้วโดนลบไปแล้วเออผมเป็นปิงผมก็ไปหาทีมงานเขาเขาก็ยังไม่ว่าอะไรเลยนะครับทำไมคุณมาห้ามผมหรอว่าห้ามไปแต่เช้าไปเวลาโน้นเวลานี้คุณบ้าหรือเปล่าครับอืมพวกอาจารย์ชูพวกอะไรเขาก็ยังไม่ยังไม่พูดไม่อะไรเลยทำไมคุณต้องเดือดร้อนแทนเขาด้วยเออเนาะผมไปผมก็สองวันนี้ผมไปแต่เช้าจริงครับผมไปผมก็ไปขับรถไถอ่ะเออผมก็ไปจ้างพี่ตินให้ผมไปขับรถไถผมก็ต้องไปแต่เช้าทำไมเขาจ้างให้ผมขับรถไถแล้วผมก็ต้องไปสิบโมงสิบเอ็ดโมงนี่เหรอคุณบ้าหรือเปล่านะอืมนี่นี่หายไปแล้วครับ แหม นี่นี่คอมเมนต์นี้มันหายไปนานมากนะมันเพิ่งเริ่มเริ่มกลับมาใหม่แล้วเนี่ย ที่มาป่วนนะครับ มาป่วนในช่อง โดนโดนทุกคนนะครับนี่ คลิปนี้ผมก็ไม่อยากจะทำหรอกครับผมก็เลยมาอัดคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับนี่เขาคอมเมนต์ คลิปผมไปหาพี่เหลาเมื่อเย็นนะครับเมื่อเย็นเมื่อเย็นเนี่ย อืม ไม่มีปัญญาไปถ่ายทีมงานอื่น ทีมงานอื่นได้ให้ผมไปไปถ่ายทีมงานใครล่ะครับ เขามีแต่ทีมงานไกลๆครับ ผมก็ไม่ค่อยมีตังค์เติมน้ำมันเนาะแต่คุณอยากให้ผมไปคุณโอนค่าน้ำมันให้ผมมาครับแล้วผมไปให้ ให้ดูนะครับคุณเติมน้ำมันให้ผมดี เนาะผมก็ไม่ได้มีงบอะไรเยอะปานนั้นนะครับ คอมเมนต์หายไปแล้ว โดนโดนลบไปแล้วครับ และคอมเมนต์มันยาวกว่านี้อีก แหมมีการ มาด่าคล่อยปิงอีก ผมเป็นปิงผมก็ไม่ได้ เอ่อไปแต่ถ่ายคลิปนะครับผมก็ไปช่วยเขาอะไรเขานะครับ ได้ผมไปถ่ายทีมงานไหนอะ ผมที่ผมรู้จักมันก็มีแค่ทีมงานหัวหน้าจุโรย อาจารย์ชูแค่นี้แหละจะให้ผมไปถ่ายทีมงานไหนล่ะครับ แต่ไปถ่ายหัวหน้าจุโรยที่คุณหัวหน้าจุโรยก็ถ่ายไม่ได้ อืม แหม คุณว่างว่างจัดเลยคอยมาติชมคนนู้นคนนี้อืม ว่างจัด เนาะ ไม่สงสัยวันๆนี่ไม่ทำอะไรเลยมั้งเนี่ย คอยแต่มานั่งคอมเมนต์ติด่าคนนู้นตาด่าคนนี้ คอยดูคนนู้นคนนี้แล้วก็มาติชม โดนทุกคนครับ ใครไปถ่ายอาอาจารย์ชูนี่โดนครับ <laughs> แหมว่างจัด ก็เดี๋ยวผมก็ไปหาอาจารย์ชูอีกครับวันนี้จะให้ผมไปถ่ายทีมงานไหนเพราะผมก็ไม่รู้จัก คนมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็แค่รู้จักพี่ตินอย่างนี้แหละ อันนี้คอมเมนต์หายไปแล้วครับโดนลบไปแล้วอ่ะ อืมตอนนี้ก็อยู่ห้องครับตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งแล้ว แต่อากาศหนาวมากครับทุกคน อืมสงสัยเขาว่างจัดนี่นี่เขาคอมเมนต์นี่แหละ คลิปนี้แหละผมพิมพ์ว่าคิดถึงพี่เหล่า เลยมาหาไม่ได้เจอกันสองวัน แหมทำไมคุณคุณว่างว่างขนาดนั้นเลยเหรอ คุณทำตัวตัวเองแบบ อันนี้ มากนะครับ ผมไม่ได้ว่าทุกคนนะผมว่าแค่ นี่แหละที่เขามาคอมเมนต์ แบบนี้แหละแต่แต่ดีหน่อยในนี้มันถ้า พิมพ์ไอ้ไอ้เลยนะผมที่ผมอ่านมาเช้าอะ ไอ้อะไรวะ ไอ้ปลิง ครอบครัวมีปัญหาเหรอ ถึงไปหาทีมงานแต่เช้าเลยนี่แหละ ครอบครัวผมไม่มีปัญหาหรอกครับ มันมันคืองานเนาะ เราก็ต้องทำนะครับ ผมไม่ได้เป็นคนรวยอะไรล้นฟ้าที่ผมจะไม่ทำอะไร นะครับ อืม ผมไม่ดีเหมือนคุณหรอก <laughs> ถ้าคุณดีคุณไม่นั่งมา พูดด่าคนนู้นด่าคนนี้หรอกครับอืม ผมไปหาเขาผมก็ไม่ได้อยู่เฉยนะครับผมก็ช่วยเขาทำนู่นทำนี่นะครับเออปันว่าผมไปถ่ายคลิปเอาแต่ผลประโยชน์ตัวเองอย่างนี้นั่นเว้ย มัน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 ใช่นะครับ ในตัวตัวผมไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะ มันก็อยากจะบอกให้รู้ครับผมเป็นปิงแล้วผมผิดตรงไหนเหรอ อืม นะ ผมก็เลยมาทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูครับเมื่อเช้านี้ผมยังกดเข้าไปดูได้นะ แต่ตอนนี้ไม่เห็นละไปแล้ว ปิวไปกระทันตาครับ <laughs> อย่าไปซีเรียสครับโดนทุกคนครับขนาดเนตรภายังโดนนะครับอืม อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ